น้องมะลิโตเป็นสาวอายุ 9 ขวบยิ่งเหมือนคุณพ่อ เรียกได้ว่าสำหรับคุณโบแวนด้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในตอนนี้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกสาวอย่างน้องมะลิ โดยมีกำลังใจที่ดีจากน้องมะลิแล้วก็แฟนคลับที่ติดตาม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น คุณโบก็ทำหน้าที่ของคนเป็นแม่ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมน้องมะลิถึงได้เก่งแล้วก็น่ารักขนาดนี้สำหรับน้องมะลินั้นบอกเลยค่ะว่าความสามารถล้นเหลือ เต้นก็เก่งร้องเพลงก็เก่ง แถมยังแสดงละครเก่งมากๆเลย เหมือนคุณพ่อปอทฤษฎีเลยจริงๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าน้องมะลินั้นอยากจะเก่งเหมือนกับคุณพ่อนั่นเองละค่ะ มีคุณพ่อเป็นต้นแบบในการทำงาน และล่าสุดน้องมะลิก็มีอายุครบ 9 ขวบแล้ว โดยคุณโบก็ได้ออกมาเผยภาพลูกสาว พร้อมกับเค้กอีกหลายก้อน แล้วก็ได้ระบุว่า 9 ขวบ เผลอแป๊บเดียวน้องมะลิก็ 9 ขวบแล้ว แถมยังดูโตเป็นสาวสวยขึ้นมากเลยทีเดียว ยิ่งโตยิ่งเหมือนคุณพ่อเลยจริงๆ นั่นเองล่ะค่ะ